หนูแพ้ทุกอย่างมาตลอด หนูก็งงว่าทำไมคนชมว่าเราเก่งเราเก่ง แต่เราแพ้ทุกอย่างเลยอะในวงการนี้เป็นธรรมชาติที่คนสวยคนเก่งกว่าเราจะมาใหม่ทุกๆวัน เจสซี่จะต้อง stay relevant หรือพยายามให้คนยังสนใจอยู่ มันเหนื่อย และเจสซี่มองว่าการประกวดต่างๆ ภาพมันสวยงามจริงจากคนที่ดูภายนอก แต่จากคนที่ประกวดมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด มันเป็นประสบการณ์ที่ดีและเจสซี่เรียนรู้เยอะมากๆจากประสบการณ์นี้ แต่ถ้าบอกว่ามันสวยงามเหมือนกันที่เราสวยบนเวทีมันไม่ใช่ ดังนั้นเลยมองว่าเสียงของคนภายนอกทั้งสิ่งดีและไม่ดีรับรู้ แต่แค่จบที่รับรู้ไม่เอามาใส่ใจ และในตอนนี้ที่ร่างกายยังไม่ได้ดีและเคยหลังหักมาแล้ว ขอยังไม่แลก แต่ไม่ได้แปลว่าในอนาคตเราจะไม่ทำอะไรเลยคือตอนเด็กอาจจะดื้อพูดได้เลยว่าดื้อไม่อยากฟัง เขาบอก you ต้องเรียบร้อยมากกว่านี้ you ลงรูปชุดว่ายน้ำไม่ได้ you ทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะ you จะเป็นนางเอกไม่ได้ โตมารู้สึกว่าเรารู้จักตัวเราดีที่สุด ไม่ได้มั่นใจว่าทุกอย่างที่ทำคือถูก แต่รู้ว่าผิดหรือถูก I learn.